ไปเบิ่งอันนี้ของผู้นั้นผู้นี้ได้พนาดอกโน่น
แล้วพนันผู้ว่า
เออกูได้ยินแม่
อัน
ขวดออก
เออ
มื้อนี้เพิ่นแฮง
สีออกมาแม่
เพิ่นห้อยอันดอกสะแบง
เพิ่นเฮ็ด
สักพนันผู้ว่าเดี๋ยวขวดออก
ใส่หลอดยาวลงมาดอกสะแบง
อัน พากันไปเบิ่งดอกไม้ยามเขาติดไว้
เออเพิ่นจะเจ็บดอกสะแบงนำติ
เฮ็ดดอกสะแบง
แหม่ของผู้นั้นผู้นี้เด้พะนะว่า
ดอกพะยอมกำลังหอมอีกหน่อยเฮา
ไปเบิ่งฝีมือ
มื้อนี้ตี
ไปแห่
ของผู้นั้นผู้นี้ติ
3เพิ่นสิอัน
เฮาไปแห่ดอกพะยอมเนาะ
เออถ้าสีก็แล้วใครแง่ตะละเนาะพะนะว่า
ตี 3 ออกไปแห่เขา
เรื่อง
แห่ดอก
พันก่อน
พันก่อน เออ
อย่าลืมเด้อ
ตีสามมาติ
ตี 3ตี 2ตี
ปาด
ตีของมุงเลยได้ล่ะเอา
3 ตื่นเลย
ติ สิตื่นเด้อ
ออกไปตักบาตรน้ำแห่ดึกใส่
ท่าน
เอาหยังบ่เอาหยังไปแหน่
กัน เอาข้าวสุกข้าวหนึ่ง
เอาข้าวสุกเออวิธีบุญเนี่ยนะบุญนี่นะ
อย่างคือมาเปลี่ยนสีเสียมึง
เออบุญ
นี่ได้เปลี่ยนแล้ว
ไปเบิ่งอันที่เพิ่นสานไว้ถ้าใส่มื้อนี้เพิ่นสานกองเต็มจึงกึ่ง
นี่เดี๋ยวไม่ได้หลายเดี๋ยวได้เปลี่ยน
ข้าวพันก้อนว่าติข้าวอีหยังพันก้อน
เดี๋ยว เอาออกสีนี่ออกก่อนสิให้ยายเจี๊ยบ
ข้าว
เขาพันเคสพันก้อนก็รอเคลีย
อวยให้ไหม
แล้วไปให้
ติ
เออมันได้พันก้อน
พันก้อน อ๋อข้าวเหนียวเนี่ยเนาะ
ข้าวเหนียวเขาเนี่ย
อ๋อ
กล้วยบ่ถือ
เออ
บุญ
คือของเรามันก็บ่งามเด้
จากทุนนี้เราจะไปไปแห่ยักเทีย
<laughs> ตื่นบ่ทันสิ
เตือนมาทัน
มันบ่เป็นแหลมแหลม
ตั้งตีสามเนาะ แห่ข้าวพันก้อนพะนะไป
ผู้เฒ่าลางคนเพิ่นเฮ็ดบ่เป็นดอกเด้เพิ่นเฮ็ดเป็นสี่เหลี่ยมไปซื่อๆเด้
สี่เหลี่ยมธรรมดา
เออเพิ่นก็เลี้ยงใส่เลี้ยงใส่
กลัวแต่ผู้เฒ่าแล้วก็มึงว่า
เอากัน
ธรรมดา
แล้ว
ก็คือหมู่นี่แหละนี่เด้
แล้วสีแหล่แม่ไม่เอียงมึงเอาหลายแต่สีแหล่
เฮาอยากได้รายใดเฮาก็เฮ็ดเอานี่เด้
มันไม่ยังสี ถ้าฝ่าเดี๋ยวแป๊บเดียว
ลางอันเป็นธรรมดา
บ้านหมอเขาเจ้าเฮ็ดแบบนี้ล่ะ
เอาสีเหลืองใส่แน่
เขาเจ้าสิเอามือใดบ่คือเฮ็ดไว้
นี่ไหม
เอามา
สีเหลืองกับสีเขียวใส่แน่นี่
เออเอามาบ่มันสีเอาต้อง
นี่เอาสี
นี่เด้
เอาสีเหลืองใส่ก้อนเพราะว่าสีเขียวมาไก่
เหลืองใส่เออ
อันนี้ข่อยเฮ็ด
สีแหล่บ่ได้
เป็นยุงเป็นใยพี่น้องเฮ็ดบุญ
ข่อยเฮ็ดบานนี่เด้สวนมันเปิดง่ายๆเปิดเกยเก
ไงงาม
ประดับบุญจ้าประ
ดอกใหญ่ๆแต่ละมันงามมันดอกอันนี้มันน้อย
ดับบุญพระเวท
สีชมพูกับตาดอกก็ได้เอาไปแม่
โพด
หน่อย
โอ้เดี๋ยว
มันไม่สั่น
งาม
เออ
ว่าดอกที่ไหนยังยางอยู่ขนาด
โพดเนี่ย มันเลยสิได้เปเนาะ
เออก็ตามดอก
มันเลยบ่ได้หนา
เฮ็ดดอกใหญ่แต่มัน
น้อยแหมมันมีชุดน้อยมันอยู่เด้
นี่เนี่ยมันสิได้น้อยจังซี่เนี่ย
เออน่ะมันมีชุดน้อยมันอยู่มันสิได้ต่อกันอันใหญ่จังซี่เฮาก็ต่อกันใหญ่
สิได้ผูกติดกันเด้วันนี้เนาะ
เดี๋ยวสมจะเจอหยังก่อนมั้งข่อย
ว่าแม่นเอาอันใหญ่ไปผูก
เอาสี
จะเอาสีแดงข่อยบ่
ฟ้า
สีแหล่เตี๋ย
เอาสีฟ้า สีเหลืองแล้วเอาสีฟ้า
มีครบทุกสีแล้วเด้ล่ะอยู่นี่มีแค่สามสีสี่สีหนึ่ง
เออ
ได้เอียง
เนี่ย
เออกำลังเป็นวงกลม
สีส้ม
ไม่รู้กบมี
<laughs> กงจักร
สีส้มอยู่เฮียน
สีน้ำจะไม่ใช่เจียได้บักหลายแล้วเนาะ
อยู่เฮียนสีส้มนะ สีส้มอยู่เฮียนเดี๋ยวไปเอามาใหม่
สีนั่นนะเจ้าได้หลายแล้วนั่นน่ะสีน้ำเจ้าคุณน่ะอันบักใหญ่
เดี๋ยวเนี่ยงามกว่าหมู่นี่
มันสีมีแต่สีขึ้นๆใส่กันดี
เดี๋ยวข่อยไปเอาสีส้มมาให้
เห็นไทยวีโอคือบ่ลง Facebook
โอ้ยบ่ได้ลง
ถ่ายเฮ็ดหยังวะ
ได้เหรียญ
<laughs>
ถ่ายโซฟีผู้เดียว
ถ่ายให้เบิ่งนำเนี่ยมีแต่เฮาถ่ายผู้อื่นลงเฮาบ่ได้ลงนำหมู่
เดี๋ยวมันกล้วยบ่ถือกว่ากล้วยไหมว่ะ มันบ่ได้กล้วยงามว่ะ มันกล้วยแบบนี้กล้วยบ่มีลายนะ กล้วยได้คือกันแบบนี้แต่